มาดูซิได้อะไรมา สบายดีทุกคน มื้อนี้พ่อบ้านสั่งของมาเนาะ อุ้ยหนักเลย ไม่รู้ว่ามีอะไรในกล่อง แต่ว่าแกะแล้วแหละยังบ่ทันได้เบิ่ง พ่อบ้านสั่งมาให้แม่บ้านกินเนาะ <laughs> เบิ่งก่อนเนาะ
สั่งมาให้คนสวยกิน
โอ้โห น่ารักอ่ะ อะไรเนี่ย
มัน
มะม่วงนะ
แม่น
มะม่วงแผ่น โอ้ พ่อบ้านสั่งมาเยอะเลย
มะม่วง
ทุกคนดูซิ พ่อบ้านนี้รู้จักจังเลยนะ รู้จักซื้อรู้จักสั่งมาก <laughs> ทุกคนมาเป็นแผ่นๆเลย แต่ไม่รู้ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เออ สวยเนาะ แต่นิ้งนำบ่ได้กินมะม่วงแผ่นมาหลายปีเลยทุกคน บ่ได้กินมาหลายปีแล้ว มาอยู่กรุงเทพฯก็บ่ได้กินเลย
เพราะว่ามันเป็นอาหารแบบของบ้านนอกแน่เนาะ
มันเนาะ
กรุงเทพฯบ่ค่อยมีขาย
มันบ่ค่อยมีขายนะทุกคนแถวนี้อะ ก็เลยบ่ได้กินเนาะ
ยกขึ้นเบิ่งดูสีสวยบ่ เบิ่งคือดำ
ๆ สวยเลยนะ
เออ ก็บ่ดำเนาะ ออกสีน้ำตาล
สวยมาก ชิมดูก่อนไหม
อ่ะ ลองเบิ่ง
ชิมดูสักชิ้นเนาะ เดี๋ยวปิดแก๊สก่อนทุกคน นั่งทำงานอยู่ดีๆ มีของมาส่ง คิดว่าพ่อบ้านสั่งปลากัด
กำลังอยากหายวะ
พอได้ขึ้นมาของกินล้วนๆเลย
นึกว่าสั่งปลากัดแล้วอยากหายเลยดิ
มันยังอ่อนอยู่
เอาก็มันฮ้อนนะ มันตากแดดมา
เหรอ อย่างนี้เหรอ กินอย่างนี้เหรอ
แม่น หวานอมเปรี้ยว เปรี้ยวอมหวาน
แซ่บแซ่บแซ่บ แบบนี้ผู้ที่แซ่บทุกคน เหนียวหลายก็บ่แซ่บ มาบางๆเลย ออกเปรี้ยวๆหวานนิดหนึ่ง ทำเห็ดมาอย่างคักเลยเนาะ กินได้หลายมื้ออยู่เด้เนี่ย
เบิ่งสะอาดดีเนาะ แพ็คมาดี
เป็นเดือนอยู่เด้นี่
2 กิโลนะครับ
เท่าไหร่อ่ะพ่อบ้าน
โลละ 100
โลละ 100 อันนี้สองถุงนี้โลหนึ่งใช่ไหม
แม่น
เอาอีกคำ
กำลังแซ่บเป็นวะ
พ่อบ้านยังไม่ได้ชิมเลยนะ นี่แม่บ้านกัดก่อนเลย
เฮ้ย เจ้าก็จัดก่อนนั่นแหละ
เพราะว่าพ่อบ้านบอกว่าสั่งมาให้แม่บ้านกินโดยเฉพาะ โอเค เดี๋ยวสิให้พ่อบ้านมาชิมก่อนนะทุกคน ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ แม่นบ่
แม่น
เขาต้องแช่ตู้ไว้ โอ้ยอยากได้มาให้อีแม่กินเด้นี่ค่ะ
โอ้ยอยู่บ้านก็มีของกินบ้านนอก
อยู่บ้านก็แต่ว่า
รสชาติมันต่างกันบ่
อีแม่ก็บ่ค่อยได้กินนะ แบบเขาบ่ค่อยเฮ็ดกันนะทุกคนที่บ้านนิ้งเนาะที่ลาวเว้าแล้วก็ได้ บางคนเท่านั้นที่เพิ่นเฮ็ดกันน่ะ เฮ็ดมะม่วงแผ่นนี่แต่ในหมู่บ้านนะแทบสิบ่มีกินพุ่นแหละ <laughs> ได้เมื่อให้ผู้เฒ่ากินกับข้าวได้เฉยเลย เดี๋ยวนิ้งเอาไปเก็บก่อนนะจ้า ได้กินเป็นเดือนเลยเลยเนี่ย แซ่บแซ่บแซ่บ ขอบคุณพ่อบ้านนะคะพ่อบ้าน ได้ของกินมาให้
จ้า
ใส่กล่อง สมมุติถ้าบ่ใส่ตู้นี่มันตกหนาวอยู่บ่
น่าสิตก ต้องเอาไปใส่ตู้หรือว่าแกะตากแดดไว้
อุ้ยอยากกินอีกอ่ะ อร่อยอ่ะ
ถ้าแกะตากแดดไว้มันก็สิแห้งแข็งๆจักหน่อย
มันไม่เปรี้ยวเนาะ
มันก็สิแห้งกว่านี้อยู่
มันเปรี้ยวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ค่ะ ตั้งแต่เมื่อให้อีแม่กินเด้
บัดเมือจั่งสั่งเอา
เพราะว่าอีแม่กะบ่ได้กินดอกม่วงแผ่น
เลาสิมักอยู่บ่
มาก สุดยอด ไม่ได้กินนานมาก หลายปีมากเลย พ่อบ้านไปเจอได้ไงเนี่ย พ่อบ้านเจอแต่ของ
เจอใน <laughs> เจอในเฟซ
<laughs> พ่อบ้านนี่สรรหาของกินจริงๆนะ
เออก็อยากให้เจ้าได้กินนั่นแหละ
อร่อยอ่ะ เฉพาะคนที่บ่ค่อยมักหวานปานใดเด้อเพราะหวานออกเปรี้ยวหวานนิดหนึ่ง
แม่นอยู่เห็นเขาเจ้าบอกว่าหวานไอ้เปรี้ยวอมหวาน
ถ้าหวานเกินไปมันก็สิบ่แม่นมะม่วงเลยเนาะ ใส่น้ำตาลเกิน
มันสิเลี่ยนบ่
อันนี้พอดีเลยรสชาติแบบธรรมชาติเลยทุกคน โอเคจ้า เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาทำงานต่อจ้า คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า <laughs> กด Subscribe กดติดตามให้นิ้งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นิ้งทำคลิปต่อไปจ้ามื้อนี้
บ๊ายบายครับ
ขอตัวลากันจ้า บ๊ายบาย